สวัสดีค่ะ ตักกี้เองค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับตักกี้ในช่วงของ Talk กะตักค่ะ ตักที่มาจากตักนะคะชื่อตักตักกี้นั่นเองค่ะ คือวันนี้ถามว่าเรามีอะไรที่จะมาเจอเจอกันต้องบอกว่าตอนนี้เรามีการปรับรูปแบบของรายการใหม่หลากหลายรายการทั้งสถานีที่จะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้วันที่ 1 เมษายนนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะเราก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูว่าในแต่ละรายการเนี่ยเขามีรูปแบบอะไรที่เปลี่ยนใหม่มาบ้าง วันนี้จะพาไปดูหนึ่งรายการที่เป็นสีสันอีกหนึ่งรายการของทางช่องตามมาเลยค่ะ ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะ ต้องแอบส่องก่อนนะยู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 ชะเง้อโหมดไกลมากอุ๊ยกำลังนั่งทำงานอยู่เลยคุณ ฮัลโหล ฮัลโหลคุณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อุ้ยขออนุญาตนั่งคุยหน่อยนะอุ้ยกำลังทำงานกันอย่างขมักเขม้น
ได้เลย
กำลังทำสกู๊ปในรายการค่ะ
มาก โอ้โห นี่ขอแทรกกลางหน่อยดีกว่าอ่ะแนะนำตัวกันก่อนดีกว่ายังไง
นี่ ครับอ่าสวัสดีนะครับ ผมณภัทร เจรดิฐากุลหรือว่าพัฒนะฮะ ก็เจอกันในเนชั่นคัดข่าวมาเล่าจันทร์ถึงศุกร์เลยอืม
ค่ะสวัสดีค่ะพลอยปิวันประเมศโทนิค่ะ ก็เจอพร้อมกันกับพี่นภัสในคัดข่าวมาเล่านี่แหละค่ะ
ใช่ไหนวันนี้มีอะไรทำไมบุกมาถึงที่เลยเนี่ย
ใช่ตกใจหมดเลยอ่ะ
คือ คือได้ข่าวว่ารายการคุณจะมีการปรับรูปแบบรายการใหม่ถูกไหม
ครั้งใหญ่
ครั้งใหญ่
ยังไงยังไง
รายการอะไรฮะ ขยับเวลานิดนึง
อ่า
แล้วก็ได้ข่าวมาว่าคุณนภัสใช้ผู้หญิงเปลืองมากค่ะ
อ่า ใช่ฮะเพราะว่าเรามีพิธีกรที่มาเพิ่มความสดใสในรายการนะฮะ ผมจัดคนเดียวเนี่ยมันก็ดูห่อเหี่ยวใช่ไหม
อ่า อ่าใช่
ก็เลยต้องมีพิธีกรคู่มาคัดหน้าตามาแล้ว สวยที่สุดหน้าตาดีที่สุดในเนชั่นเลยนะฮะ
สวยที่สุดจะอยู่วันจันทร์อังคารนะคะ
ใช่
ซึ่งก็คือพลอยเองค่ะ
ใช่ฮะ
อ่าอันนี้คือแบบเลือกมาแล้วสวย
อ่า
อ่ะ
ที่สุด
จันทร์
ล้อเล่น
นะ
อังคาร
สวยสามสไตล์จันทร์อังคารเนี่ยเจอพลอยเปียวัน ส่วนวันพุธพฤหัสจะเจอคุณเฟรมสลิตา
ใช
โอ้คนนี้ก็สวยสดใสมาก
่ ใช่ฮะ แล้ววันศุกร์ก็เจอกับคุณปริ้นสลาลิตาอ่าเดี๋ยวมาเจอกัน
อ่าสลิตากับลลิตา
ใช่สามคนสามสไตล์
อ๋อต้องจำจำดีๆจำดี
เปียวันลลิตาสลิตาเจอกันแน่นอนในคัดข่าวมาเล่า 5 วันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ
อ่า
กี่โมงนะคะ
สิบโมงยี่สิบจนถึงสิบเอ็ดโมงนะฮะ เราขยับเวลามานิดนึงจากสิบโมงสิบนาทีเป็นสิบโมงยี่สิบนาที
ๆค่ะ
ถูกต้องค่ะ
นะฮะห้ามพลาด เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้แล้ว เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยจะได้เจอกับน้องเฟรม
ถูก
น้องเฟรมสาลิตาจะมาเพิ่มความสดใสในรายการ
อ๋อ
ถูกต้องค่ะอย่างที่รู้กันคัดข่าวมาเล่าเป็นเพียงรายการเดียวของ
คัดข่าวมาเล่าครับ
Nation TV ค่ะ ที่จะเรียกรอยยิ้มให้กับคุณผู้ชม
ใช่ฮะ ใช
เนื้อ่หาของเราเนี่ยคุณผู้ชมอัดแน่นค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรุ่งนี้เลิกษ์ดี
พรุ่ง
1
ยังไง
นี้
เมษายนไง
พรุ่งนี้วันที่ 1 เมษายนนะฮะ เผื่อว่าใครที่อาจจะยังไม่มีเบาะแส
โอ้ ใใช่ค่ะ
เรื่องของโชคลาภติดตามดูให้ดีพรุ่งนี้ 10 โมง20
คือรายการคุณมีเลยใช่ไหม
แน่แน่ๆเรื่องตัวเลข
นาที โอ้มีทุกอย่างฮะ สัตว์ทุกประเภท อาหารการกินสถานที่ท่องเที่ยว
ที่กินที่เที่ยว
ใช่ฮะเรื่องของตัวเลขโชคลาภมากันหมดเลย
ค่ะ
อ่า
ทุกเรื่องที่เต็มไปด้วยความสุขเนี่ย เปิดดูคัดข่าวมาเล่า 10โมง20 คุณจะได้
พรุ่งนี้
ใช่
รับรอยยิ้มกลับไป
เจอกันแน่นอน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอเคย้ำเวลากันอีกทีหนึ่งค่ะ
10โมง20 นาทีจนถึง 11 โมงนะฮะ วันจันทร์จนถึงวันศุกร์มีพิธีกร 4 คนด้วยกันมีผมนภัสมีน้อง
พลอยค่ะ
พลอย น้องพลอยปิยวันนะฮะ น้องเฟรมสาลิตา และก็น้องปริ้นลลิตาครับ
ลลิตา
อ๋อ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะค
ขอบคุณคร
อย่าลืมดูนะคะ
ะ
ับ